แล้วทหารกัมพูชาลำบากจริงนะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะคนที่ตายแล้วนอนรอให้ญาติเอากลับไปเก็บอยู่คนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยทหารกัมพูชาเขาจะเกษียณตอนเสียชีวิตเราก็จะเห็นภาพ
อืม ฮะ เกษียณตอนตาย
เกษียณตอนตายถ้ายังไม่ตาย
ถ้าไม่ตายก็เป็นทหาร
งอกๆก็ต้องไปเกณฑ์อาหารไปสู้รบกับไทยอยู่
โอ้นี่คุณตาแล้วเนี่ย
อันนี้อายุ 87 นะครับ
โอ้
ทหารอายุ 87 ถูกเกณฑ์ไปสู้รบกับประเทศเราคือเขาไปหาลูกสาวลูกสาวเนี่ยเป็นเภสัชก็เลยไปนั่งรอสักแป๊บหนึ่งนี่คือภาพที่คนบันทึกได้แล้วแกก็เดินงูก็งักอยู่แบบนี้จริงๆนะอันนี้ 87 ปีนะครับก็ยังมีคลิปอีกหลายคลิปที่เราเห็นในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นทหารอายุประมาณสักน่าจะ 50 แล้วอ่ะนั่งอัดบุหรี่กันในรถเนี่ย คือเดินทางจากพนมเปญไปยังแนวหน้าที่ชายแดน คนอัดคนนั่งก็ดูอายุน่าจะ 50 ขึ้นไปแล้วมีอีกนะครับทหารหญิงกัมพูชา 2 นายวัย 58 และ 67 ก็ยังต้องไปบอกว่าฉันไปแนวหน้าวันนี้เพื่อสู้รบกับพวกสยาม ทหารกัมพูชาอายุ 75 ขี่มอเตอร์ไซค์ร้ายๆไปสมทบกับทหารไทยที่ชายแดนเหมือนกัน คือแกบอกว่าทหารผู้นี้
โอ้โห
เท่แบบนี้เลยอายุ 75 แล้วนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเก่าแต่ก็ให้เห็นถึงแหละว่าโอ้โหอายุ
โอ้ย
75 ยังต้องไปทำงานเป็นทหารอยู่เลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีทหารที่ตาขวาบอดอายุ 80 อายุ 80 นี้บ้านเรานี่ก็ลูกหลานดูแลแล้วอะ
เกษียณแล้วอะ
อ๋อ
ลูกหลานดูแลนอนกินข้าวอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูทีวีอะไรแบบนี้พักผ่อนแล้ว
อืม ค่ะ
จ่าสมครกที่เราคิดถึงมีข่าวลือว่าตายในสงครามยังไม่ตายครับจ่าสมครกอายุเกือบ 80 ล่าสุดแต่งกายชุดทหารแสดงตัวกับ
โอ้โฮ
FC ว่ายังอยู่นะไม่ได้ตายหรือว่าไม่ได้ถูกฝังอยู่ที่ไหนจ่าสมครกยังอยู่
อืม
แล้วก็มีบางช่วงบางตอนเป็นคลิปทหารทาเมนเขาเอาถังน้ำมาเคาะแล้วมาร้องเพลงกันสนุกสนานปรากฏว่าเนื้อหามันน่าเศร้านะเพราะเหมือนเสียดสีประมาณว่ากินให้อิ่มนอนหลับให้สบายเสียดสีแบบบ้านเมืองอยู่ในสงครามแบบนี้
อืม อืม
เหมือนจะสนุกแต่เนื้อหามันก็สลดอยู่เหมือนกัน
โอ้ส่วนทหารไทยคนที่บาดเจ็บจากสงครามหรือคนที่เสียชีวิตเราเชิดชูเกียรติ แม้ว่ามันจะไม่สามารถทดแทนชีวิตที่สูญเสียไปได้แต่คุณคือวีรบุรุษที่ปกป้องผืนแผ่นดินคนที่บาดเจ็บคุณผู้ชมดูนะฮะเราดูแลเต็มที่อย่างสิบเอกสุทธิชัยทหารกล้าจากกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลกองพลทหารราบที่ 6 เข้าไปปฏิบัติภารกิจที่สมรภูมิตาควาย วันที่ 25 กรกฎาคมโดนกระสุนปืนคอถล่มเข้ามาสะเก็ดเนี่ยมันอัดเข้ามาตรงบริเวณเบ้าตาตาพร่ามัวมองเห็น 60% แต่รบต่อฮะแล้วตอนนี้ส่งเข้ารับการรักษา มีกำลังใจมาเพียบเลยรวมไปถึงเด็กน้อยที่มาให้กำลังใจสิบเอกสุทธิชัยด้วย คือเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ เนี่ย ดูนะฮะ
ครับ
อ่าไหน shake hand พี่เขาสิ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน แต่มาแสดงความเคารพต่อทางสิบเอกสุทธิชัยในฐานะวีรบุรุษ ไม่มีทางที่ทหารไทยจะต้องมาเผชิญกับสิ่งที่ทหารเขมรกำลังเผชิญอยากให้เห็นภาพและความแตกต่างนี่คือความภาคภูมิใจและเราเชิดชูวีรบุรุษทหารกล้านะฮะคุณผู้ชมรวมไปถึงการเชิดชูครั้งนี้ก็ต้องสนับสนุนแนวหน้าด้วยซึ่งอมรินทร์อาสาส่งด่วนจริงๆเนี่ยคือตามโครงการเราจะมีการปิดตั้งแต่ช่วงประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วแต่ปรากฏว่าความช่วยเหลือมาถึงเยอะมากและความต้องการจริงๆที่ชายแดนก็ยังอยู่เยอะมาก
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมฮะร่วมบริจาคสิ่งของจำเป็นคราวนี้เฉพาะให้กับพี่น้องทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนนะฮะคุณผู้ชมหลักๆเลยคือเราจะเอาไปให้ทหารโดยเฉพาะเน้นแป้งโยคีรัศมีวงกลมถุงดำใส่ขยะทิชชู่เปียกถุงเท้าสีดำน้ำมันอเนกประสงค์จะเป็นโซแนกหรือ WD 40 ก็ได้ยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่ผ้าอนามัยใช้รองรองเท้าคอมแบทโลชั่นแก้คันรวมไปถึงรองเท้าผ้าใบเสื้อยืดคอกลมสีดำหรือสีขาวก็ได้กางเกงชั้นในหน้ากากอนามัยกาแฟซึ่งกาแฟในพื้นที่เขาเคยบอกแล้วอยากได้กาแฟกระป๋อง
ค่ะ ขอเป็นกระป๋องเพราะว่าถ้าเป็นกาแฟกึ่งสำเร็จรูปเขาไม่มีน้ำร้อน
ใช่แล้วก็อาหารกระป๋องต่างๆข้าวเหนียวยาดมแบบน้ำรวมไปถึงนี่อันนี้เราก็เพิ่งรู้นะว่าจำเป็นนะฮะตะข่ายดักนกเชือกไนล่อนแบตเตอรี่รถยนต์เปลผูกเปลพับหรือเปลสนามสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอไม่ใช่การบริจาคแต่เป็นแผนที่
ค่ะ
นำสิ่งของเข้ามาแล้วมาส่งมอบที่อมรินทร์ทีวีแล้วเราอาสาส่งด่วนให้แล้วต้องขอบคุณพี่น้องทหารเรือด้วยเขามีทั้งกำลังพลมีทั้งรถบรรทุกเอามาช่วยรับส่งแบบนี้และย้ำนะครั้งนี้คือส่งไปให้เฉพาะทหารอย่างเดียวเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าประชาชนที่ศูนย์อพยพได้รับของที่เราส่งมอบให้ไปแล้วนะคะหลังจากที่คุณผู้ชมเนี่ยร่วมกันบริจาคมา
ครับ